กฤติทงเฉาหอสวัสดีครับนักเรียนทุกท่านครับพบกับผมศ์หลักซื้ออีกแล้วนะครับในช่วงของการเรียนภาษาจีนสืบเนื่องมาจากว่ามีแฟนเพจของเราถามหลักซื้อว่าการที่เราจะถามฝ่ายตรงข้ามเนี่ยหรือฝ่ายหญิงนะครับเพราะคนถามนี่เป็นผู้ชายอยากถามฝ่ายหญิงว่าคุณมีแฟนแล้วหรือยังเนี่ยในภาษาจีนพูดยังไงหลักซื้อก็รับปากว่าจะมาสอนนะครับในคลิปตรงนี้ให้นะครับเนื่องจากคนถามนี่เป็นผู้ชายเราถามผู้หญิงก็ต้องถามเาะว่าคุณมีแฟนแฟนในนี้ก็คือ เพื่อนชายแล้วหรือยังนั่นเองนะครับนั้นในภาษาจีนคําว่าแฟนหรือเพื่อนชายออกเสียงว่าหนันเยหนันเยบางคนก็เรียกเป็นน an ันเพิงโยหนันเพิงโนยหนันเยหนันเพิงโยคุณมีเพื่อนชายแล้วหรือยังคุณมีคุณก็คือหนีหนีมีก็คือเย่คุณมีก็คือหนีโยค,ค,คุณมีเพื่อนชายนีโยหนันเยนีโยหนันเพิงโย หลือสองคำสุดท้ายก็คือแล้วหรือยังก็คือเลมะเลมะเชื่อมทั้งหมดข้าหากันกลายเป็นนิโยนายน有了吗น有男朋友了吗พูดตามเสียงนะครับ你ย男น了吗你有男朋友了吗你有男友了吗น有น朋友了吗น有นเพ了吗男ยเท่ากับ เพื่อนชายในความหมายของแฟนแฟนที่เป็นผู้ชายนะครับไม่ใช่เพื่อนของเราที่เป็นผู้ชายถ้าเป็นเพื่อนที่เป็นผู้ชายเฉยๆนะครับเป็นเพื่อนกันเฉยๆอย่างเงี้ยเรียกว่านันเตอเพโยนันเตอเพโยแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เป็นนันโยนันเพนโยเท่ากับเพื่อนชายที่เป็นแฟนนั่นเองครับอีกครั้งหนึ่งนะครับผู้ตามมาสือครับคุณมีแฟนหรือเพื่อนชายแล้วหรือยังนิโยหนันโยหรือมะ 你有男朋友了吗你有男友了吗你有男朋友了吗你有男友了吗你有นั nan, on, yo, ้นเพิ nan, on, yo, ่ง了吗สลับกันนิดนึงครับผู้หญิงมั่งเป็นคนที่ถามผู้ชายนะครับเราต้องการถามผู้ชายคนนั้นว่าคุณมีแฟนแล้วหรือ,อยังก็งคือถามผู้ชายคนนั้นว่าคุณมีเพื่อนหญิงแล้วหรือ,อยังนั่นเองนะครับ <S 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 ทีนี้ก็แค่เอาคำจากนั้นโยนั้นเพิ่งโยมาเปลี่ยนจากนั้นที่เปลว่าชายเป็นคำว่าหญิงนั่นเองครับ นั่นก็คือคาว่าหนึ่งออกเสียงว่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งเพื่อนหญิงที่เป็นแฟนนะครับออกเสียงยหม女友女朋友女友女朋友女友女朋友คุณมี女友女ยคุณมีเพื่อนหญิง女ี女友ยน女朋友โลยอีกสองคำที่ขาดไปก็คือแล้วหรือยังเลิมะ เลมนั้นเชื่อมทั้งหมดข้อหากันก็จะได้ประโยคที่ว่าคุณมีแฟนวงเล็บเพื่อนหญิงแล้วหรืออย่างนั้นเองถามว่าน你ย女友了吗ย有女朋友了吗ย有女ย吗你有女朋友吗你有女友吗你有女朋友吗เหมือนกันเลยครับเพื่อนชาย ในเชิงของแฟนคือนพ友男朋นแต่ถ้าเป็นเพื่อนที่เป็นผู้ชายก็คือหน朋นเช่นเช่นเพื่อนหญิงที่เป็นแฟนก็คือ女友女朋ยถ้าเป็นเพื่อนของเราธรรมดาเนี่ยนะครับแต่เป็นเพศหญิงเพื่อนที่เป็นผู้หญิงธรรมดาของเราเนี่ยนะครับก็คือ女的朋友女的朋友女的朋ย แต่ถ้าเป็นเพื่อนของเราที่เป็นเพื่อนหญิงที่เป็นแฟนของเราเรียกว่าหนุ่ยโยหนุ่ยเงโยเลือกคําใดคํานึงใช้ครับหนุ่ยโย่หนุ่ยเงโยหนุ่ยโยหนุ่ยงโยฝึกพูดกับาซิอีกรอบหนึ่งนะครับคุณมีเพื่อนหญิงหรือแฟนแล้วหรือยัง你有女友了吗你有女朋友了吗你有女友了吗นี女朋友了吗你有女友了吗你有女朋友了吗 อย่าลืมเอาประโยคที่เราฝึกให้เนี่ยไปฝึกใช้ฝึกพูดในชีวิตประจําวันนะครับพบก,กับผมงศลชื่นในครั้งต่อไปในการเรียนภาษาจีนภาษาจีนไม่ยากอย่างที่คิดครับเซจีเน